ตั๋วไปดวงจันทร์เหรอแสดงว่ามนุษย์ก็ย้ายไปอยู่ดวงจันทร์ใช่ไหมถ้าเกิดตามป้ายเนี่ย อย่าเป็นคนสุดท้ายตั๋วไปดวงจันทร์ เริ่มต้นที่90เหรียญเฮ้ยมันถูกจังวะ ทุกคนทิ้งโลกแล้วก็ไปอยู่ดวงจันทร์กันหมดเลย ตอนนี้เราก็กลับมา โอเค
What a huge moment for humanity. You just took the first step a human has taken on Earth in 880 years.
1 2 3 3 2 1 กดเริ่ม
Can you imagine that? Alright, next up is our mission brief. But before we do that, why don't you loosen your limbs and explore the landing site a bit? Okay, let's begin the mission brief. My name is Clippy. I am here to assist you with the green mission. Good job.
เฮ้ย
Alright, we're all set. Here is your mission brief for the green mission. It's been almost 880 years since humanity was forced to abandon Earth because of climate change. We are now ready to return, and it is your job to ensure that it is safe to do so.
โอเคเป็นเวลาเกือบ880ปีที่มนุษยชาตินั้นได้ออกจากโลกไปเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่อง ความร้อนที่เพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ผมที่เป็นใครก็ไม่รู้ต้องมาเปลี่ยนนะต้องมาเปลี่ยนให้โลก กลับมาอยู่อาศัยได้เหมือนเดิม โอเค นั่นก็คือชื่อเกมของ Future Earth โอเคต่อไป
Your job is to plant 100 trees and see whether we can make them survive. Once you're ready, we can begin planting the first tree. Let's see if we can start transforming this barren planet to habit life once again.
โอเคเราต้องมาปลูกต้นไม้100ต้น แล้วก็มาดูว่าพวกต้นไม้พวกนั้นน่ะ มันจะ มีชีวิตรอดไหมบนโลกที่เต็มไปด้วยทรายเหรอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจาก ภูเขาแห้งแล้งโอเคต้องมาปลูกต้นไม้ บิว ทีซีดโอเค ปลูกต้นไม้ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้โลกแม่งไม่เหลือเหี้ยเลย ปลูกต้นไม้ มันได้บอกมันไม่ได้บอกมึงจะปลูกนี้แล้วกัน ได้ไหม เฮ้ย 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 ปลูกต้นไม้แล้วมันขึ้นว่ะ เอาวะ ต้นไม้ขึ้น เฮ้ยอ่ะ
Oh no, that's a bad sign. Seems like the water is still too acidic.
เฮ้ย เฮ้ย
Don't worry, we prepared for this. We know that before we abandoned Earth we left behind a horde of garbage removal bots.
เฮ้ยต้นไม้ไม่รอด
Their parts can be used to build water.
เฮ้ย
Nice shot. You have found the first part for our water filtration device. It's a control chip. Now, just be careful. After all those years in the sun, their circuit boards may be fried and they might attack you. You can use my stun gun to protect yourself. Just press the primary trigger with your index finger.
โอเค ตะกี้ปลูกต้นไม้ขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่รอด แล้วมันก็มีหุ่นยนต์มา แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องสู้กับหุ่นยนต์เพื่อหา อะไหล่มันใช่ไหม แล้วก็มาทำ ที่กรองน้ำใช่ไหม Build Water Filter เครื่องกรองน้ำแล้วก็ปลูกต้นไม้100ต้น นี่ก็คือภารกิจของเรา โอเค ใน Inventory มีชิป ยังไง เครื่องกรองน้ำ ชิปก่อน แล้วก็ ทิวบ์ท่อ แล้วก็ตัวปั๊ม สแตน โอเค ไม้100ต้น บิว ซีด โอเค ตอนนี้ก็ต้องไปหา ตัวของชิปก่อน กรองน้ำเหรอ กรองน้ำจากน้ำนี่เหรอ นี่คือน้ำทะเลใช่ไหม มันไม่รอด ต้นไม้มันไม่รอด โอเค ตรงนี้ไหม มีสตันกัน โอเค เข้าบ้านได้ป่าวะ เข้าบ้านไม่ได้ เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียง เฮ้ย นี่ไง
Good job. That's one of the two pumps we need to find. You still need tubes as well.
ได้ท่อ ได้ปั๊มมาละ โอเค ครบยัง ตอนนี้อยู่ในปี 2720 นะ โอ้โห หลายปีเลย โลกก็แห้งแล้งก็สมควรแล้วแหละ สมควรละ เพราะว่าตัดไม้ทำลายป่ากันใช่ไหม แล้วนี่ก็ต้องเป็นภารกิจของเราที่ต้องมากู้คืนโลก ชึบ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  ท่อ เราหาท่ออีก2ถึงจะสร้างได้ ต้องหาท่ออีก2อันถึงจะสร้างได้1เครื่องนะ นี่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  โอเค ท่อได้มาแล้ว1 เหลืออีก1 โอเค ท่อ ครบ
Congratulations, you have collected all parts for the water filter. Now, head to where you would like to grow the trees.
โอเค ได้เวลาลองปลูกต้นไม้ละ ไป ชื่อมันแบบมันดูโทรมๆจังวะ ที่จริงยุคอนาคต มันก็
Now let's give tree planting another try. First, open the Clippy interface and build a water filter from the spare parts you collected.
นี่
Congratulations, you have collected all parts for the water filter. Now, head to where you would like to grow the trees.
อ่ะ ลอง ขึ้นไหม ใช้ยังไงวะ อ๋อ เฮ้ย มีนกมาเกาะ เฮ้ย นกเกาะอะไรวะ นกเกาะอากาศ กดได้ไหมเครื่อง กดไม่ได้ นี่ไง เรามีเครื่องกรองน้ำแล้ว เรามีเครื่องกรองน้ำ เราก็ปลูกต้นไม้ได้ โอเค ปลูกอีกหนึ่งต้นใช่ไหม อ่ะ ลองหย่อนไปเลย ขึ้นป่ะ ขึ้น ว้าว เฮ้ย เอาว่ะ อีกสักซีด เฮ้ย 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 โอเค ขึ้นเลย เยอะๆ งั้นถ้างั้นก็ต้อง เครื่อง หนึ่งเครื่องสามารถเลี้ยงได้ 20 ต้นเหรอ ทีนี้ต้นไม้มีแล้ว 16 ต้น โอเค งั้นเราก็ต้องปลูกเพิ่ม จัดไป ชึบชึบชึบ ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอเค โอเค ขึ้นละ ดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง Inventory Build Stat โอเค 20 ต้นพอดีเลย โอเค มีทางอื่นให้ไปไหมเนี่ย ยังไม่มีทางไปใช่ไหม ก็ต้องอยู่แถวๆนี้ก่อน นี่ โอเค
Looks like it worked. This bot will return to its original function, and remove garbage. Let's find more parts for water filters, and let it do its job.
อ๋อ หุ่นยนต์ มันจะมาคอยเก็บขยะ นี่ไง <coughs> โอ้ย ขออภัย หุ่นยนต์มาคอยเก็บขยะให้ โอเค ที่มันทำร้ายเราเพราะว่า เครื่องมันรวน โอเค เราก็ไปเรียกสติ เคาะป้อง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 ให้มัน มันก็กลับไปทำตามหน้าที่ของมันละ โอเค ได้ part เพิ่มละ หุ่นยนต์เก็บขยะ อ๋อ พวกกองนี่คือกองขยะเหรอ ขยะบนโลก ขยะแม่งล้นโลก มันก็เลยเกิดเป็นแบบ ภาวะโลกร้อนภัยพิบัติอะไรพวกนี้ โอเค ปั๊ม โอเค ตั๋วไปดวงจันทร์เหรอ แสดงว่ามนุษย์ก็ย้ายไปอยู่ดวงจันทร์ใช่ไหม ถ้าเกิดตามป้ายเนี่ย อย่าเป็นคนสุดท้าย ตั๋วไปดวงจันทร์ เริ่มต้นที่ 90 เหรียญ เฮ้ย มันถูกจังวะ ทุกคนทิ้งโลกแล้วก็ไปอยู่ดวงจันทร์กันหมดเลย ตอนนี้เราก็กลับมา โอเค ช่างเม็ดนั้นแล้วกัน โอเค เดี๋ยว เมล็ดต้นไม้ ปลูกไปเลย นี่ ชึบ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  56 อ่ะ ยังไม่หมด ยังไม่ครบเหรอ ไป 60 ต้น โอเค ตอนนี้สแตทอยู่ที่ 60 ต้นละ เราต้องปลูก 100 ต้น ไปหาชิ้นส่วนอะไรต่อ บาย 80ต้นละ อีก20ต้น ก็จะ โอ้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 
Congratulations. You did it. You proved that there is still hope for the Earth, if we put in the work. Who knows, maybe humankind will settle here once again.
โอ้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  ต้นแล้วนี่120โอเค ปลูกต้นไม้100ต้น เครื่องปั๊มน้ำเครื่องกรองน้ำ <coughs> โอเค หมดภารกิจแล้ว รู้สึกว่า บรรยากาศมันดีขึ้นนะมันเป็นสีฟ้าขึ้น ใช่ไหม เพราะว่าตอนแรกนี่แบบ บรรยากาศมันแบบเป็นสีเป็นแบบสีแดงแจ๋เลย ตะกี้มันบอกให้ไปไหนนะผมไม่ได้ฟังว่ะ ต้องไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยว ขึ้นยานมาเนี่ย